ว่ายังไงคะมีมีอะไรหรือเปล่า
มารยาทดีซะด้วย
สวัสดีครับผมเอ่อ
สวัสดีค่ะ
หลัง
เร็ว
เฮ้ย
อืม
อืม
นะครับเซอร์พอดีว่าผมชื่อหลังฮะ
ค่ะ
ผมดูแลพื้นที่ที่นี่ฮะแล้วก็เอ่อหลายๆครั้งหลายๆส่วนหลายๆภาคชอบมาปรึกษาผมที่นี่ฮะแล้วก็ผมก็เป็นคนที่หากินหมานมากๆเลยฮะ
ครับผม ครับโอ้ย บักมันนอก
เนี่ย
เมื่อหากินหนึ่งโมงกินมันหาซะแตกยัง
อืม
นายก็ยังไปจวดนี่
ไปไปได้หรือยังคะ
เอ่อ
อ๋อมาเป็นคิวเลย
สวัสดีครับ ผม บิวครับ
อ่ะ
ค่ะ
หรือเรียกอีกในนามแบบเจ้าของธุรกิจเลย บิวพัน
พันล้าน
พันลำครับ
เจ๊กูว่าจังไหนชนะ ก็ต้องเป็นกูแล้วเนาะที่ดูแลเขา
มึงสิมาดูลงดูแลหาจะแตกอย่างกูนี่สิเป็นคนดูแลเขา
เฮ้ย บักขี้กระลืนเอ้ยบักบักแรงมึงจะเอาหยังไปย่ายังไปดูแลเขา
เมื่อกี้ตะลุย
หึ
เมื่อกี้เอาบนย่าอย่างกูเนี่ยแบกมันนะ มันบ้านกูนี่ร้อยอะ
ลอยไร
ร้อยต้น